เริ่มแก่อีกแล้วพริกก็ได้ เก็บพริกไปไว้แต่กินอีกก่อนครับพี่น้อง ช่วงเช้าๆก่อนจะออกไปเหตุการณ์เหตุงาน ก่อนจะออกจากบ้านก็เข้ามาในสวนก่อนครับพี่น้องผมช่วงเช้าๆ หาเก็บพริก เบิ่งผัก ไปไว้แต่อยู่แต่กินก่อนครับพี่น้องผม หาก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกที่ เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกมื้อหนึ่งนะครับพี่น้องผม มาพอกันมื้อนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้อง มาพอกันอยู่ในสวนอีกคือเก่าครับผมเช้านี่ก่อนจะออกไปทำธุระข้างนอกครับพี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็เข้ามาในสวนมาหาพริกไปไว้แต่กินอีกก่อนครับพี่น้องเพิ่นเริ่มจะแก่อีกแล้วครับพี่น้องนี่ อันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่ๆครับผมเป็นพริกอ่า ภาษาบ้านพี่น้องเอิ้นพริกหยังนะครับผมนี่เม็ดขาวๆ พริกขี้หนูก็มีครับพี่น้อง ปนกันอยู่นี่นะครับผม อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละปลูกผสมผสานกันไปครับพี่น้องผม ภาพอยากย้อนแสงจะหน่อยครับพี่น้องผม เดี๋ยวเก็บพริกไปไว้กินก่อนครับพี่น้องก่อนจะเอาไปเหตุการณ์เหตุงานข้างนอก เพราะว่าเอาไว้เพิ่งจะล่นถิ่มครับพี่น้องผม เก็บไปไว้ก่อน เก็บไปไว้อยู่ไว้กินครับพี่น้องผม ถ้าปล่อยไว้ร่นบ่ได้ครับพี่น้องจักเป็นหยังบ่ทราบว่าเพิ่นเป็นหยังครับผมแต่เขาปล่อยไว้เพิ่นจะล่นถิ่มนะครับ ต้องเก็บไปไว้ถ้าเป็น แก่นะครับผมพอเก็บได้ก็จะเก็บไปไว้ครับผม บางเทื่อบางที่ถ้าเฮากินบ่ทันก็ แม่บ้านเพิ่นก็เอาไป บริหารจัดการของเพิ่นครับพี่น้อง เป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆ อันนี้เป็นพริก แถวบ้านผมเอิ้นพริกหน่อยหรือว่าพริกขี้หนูครับผมเนี่ย พริกพริกหน่อยหรือพริกหยังนี่แหละเพิ่นเอิ้นนะครับผมเนี่ย เม็ดขาวๆนี่บ่ทราบว่าบ้านพี่น้องเอิ้นพริกหยัง นะครับ เพราะว่า เป็นพริกเป็นผักแต่ละ บ้านแต่ละหม่องนะครับผมก็จะเอิ้นบ่คือกันนะครับเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าพริกแบบนี้ กินกับลาบ สดๆแซ่บได้ครับพี่น้องมันจะออกรส ผมว่ามันเป็นกลิ่นหอมๆนะครับ นี่ก็เป็นเริ่มจะ ปล่อยให้สุกบ่ได้ครับพี่น้องบ่ทราบว่าเป็นหยังถ้าปล่อยให้สุกก็จะร่นเลยนะครับ ก็พริกนี่ผมปลูกปล่อยตามธรรมชาติบ่ได้ใส่หยังครับพี่น้อง ปล่อยตามธรรมชาติก็ใส่แน่ก็คือ อ่าเป็นมูลขี้งัวขี้ไก่ประมาณนี้ บ่ได้ฉีดยุกฉีดยานะครับสารเคมีบ่ได้ใส่นะครับผม ปล่อยเป็นตามธรรมชาติเบื้องในใบเพิ่นก็จะออก เหลืองๆขาวๆครับผม มันสิพอได้กินบ่วันนี้จะได้หลายปานใดเดี๋ยวลองเก็บเบิ่งก่อนครับพี่น้อง ก็บ่ได้เก็บอยู่สองสามมื้อครับผม บ่หลายต้นนี่พริกอยู่ประมาณ อยู่นี่ก็บ่หลายต้นครับพี่น้อง สี่ห้าต้นนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ ปลูกใส่อันกระสอบปุ๋ยไว้ใส่กระถางเนี่ย ปลูกถังกระมังแตกครับพี่น้องแล้วแต่สิหาได้ ปลูกใส่ไว้ กองโฟมเนี่ย ปลูกไว้ ก็พอได้เก็บกินสิครับพี่น้องผม แต่ว่าพริกนี่เป็นประเภทที่ว่า ได้กินดนมากๆนี่ครับพี่น้องถ้าเรารักษาดีๆได้กินเป็นปีสองปีได้พริกนี่ถือว่าเป็นพริกที่อายุยืนนะครับผมพริกนี่ เป็นประเภทอายุยืนนะครับผมอายุยาว ถ้าเรารักษาดีๆบ่ให้ มีไก่มีอิหยังมา ทำลายเพิ่นครับพี่น้องจะได้กินดนมากๆอยู่ได้หลายปีก็ว่าได้ครับผม ถ้าเฮาล้อมไว้ดีๆบ่ให้หยังมาทำลายบ่ให้หยังมาอันนี้เพิ่น มันก็บ่หลายครับพี่น้องแต่ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับผม เป็นประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แต่ดีก็ไปซื้อเพิ่นครับพี่น้อง เสามาย่างเขาไม่ได้สวนเขา ก็ได้อยู่ได้กินนะครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับพี่น้องชีวิต เฮาอายุหลายแล้วนะครับผม อยู่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นความสุข ในครัวเรือนนะครับพี่น้อง เราได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่ เฮาฮักนะครับผมต้นไม้สิ่งของ เนี่ยอยู่เนี่ยกินครับผมตื่นเช้าขึ้นมาหายางเลาะเบิงกีกบะเขือโอ้ภาพย้อนแสง นะครับผมเดี๋ยวมาเบิงทั้งพี่ครับพี่น้องบ้าน ไปเก็บทั้งหุ่นต่อครับผมมาเก็บเท่านี้กันครับพี่น้องบ้านนี่เป็นเป็นพริกอีกแบบหนึ่งครับผมเป็นพริก ขี้หนู ที่เม็ดน้อยๆนะครับผม แต่ว่ากับพริกอันนี้บ่ค่อย ดกครับผมเก็บไปบางสองสามมือนี่ ก็เริ่มจะแก่อีกแล้ว ต้องเก็บไปไว้ครับพี่น้องถ้าเอาไว้ก็จะล้นทิ้ง ถ้ากินบ่ทันแม่บ้านเพิ่นก็เอาไป บริหารจัดการคือเก่าแล้วครับพี่น้องผม แม่บ้านเพิ่นก็ เอาไป ขายบ้างยังบ้างครับพี่น้องถ้ากินบ่ทันนะครับ ห้าบาทสิบบาท เป็นรายได้เสริมในครัวเรือน ก็ได้ค่าขนมให้ลูกเป็นโรงเรียนนะครับพี่น้อง เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอยู่ในครัวในสวนครัวครับพี่น้องผม นี่เป็นพริกขี้หนูอันนี้ก็ได้ มัน อ่ากล้องอาจจะอยู่ไกลจักหน่อยครับพี่น้องอาจจะบ่เห็นนะครับผม แต่ว่าเห็นคนอยู่แต่ว่าไอ้จะบ่เห็นเม็ดพริกนะครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บเบิ้งยังจะให้เบิ้งครับผมว่าจะได้น้อยได้หลายปานไหน เพราะว่ามันบ่มีคนถือกล้องให้พี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ดเอง ถ่ายเอง ใส่กล้องตั้งไว้ครับพี่น้องแล้วก็มา อันนี้มันก็แบบนี้แหล้วครับพี่น้อง เฮาเป็น ช่องน้อยๆครับพี่น้องผมเพราะท่าน มีผู้ถือกล้องจับกล้องให้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง หลายเลยละครับพี่น้องผมเนี่ย พอได้กินอยู่แต่ละมื้อ ถึงสิว่า หลายอีหลีก็พอได้กินอยู่ครับผม นี่ครับ ซ้ำนี่แหล้วครับพี่น้องเขาบ่ได้เฮ็ดเป็นธุรกิจนะครับผมก็พอได้เก็บอยู่เก็บกินนี่พริกขาวๆพริกขี้หนูแน่พริกขี้หนูหน่วยน้อยๆนี่ครับผมเม็ดเล็กๆนี่ นี่ครับผม มื้อนี้ก็ได้เต็มถ้วยน้อยคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ก็ย่างแหน่อยู่บ่ทันเบิดเด้ครับผมสิเก็บเพิ่มอยู่นี่ ก็ย่างแหน่อยู่ครับผมแต่บ่บ่ทันเบิดก็เต็มถ้วยคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เขาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้กินหลายมื้ออยู่ครับผมเพราะว่าเขาก็กิน พริกแข็งแน่พริกสดแน่นะครับผม นี่ละ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องเขาบ่ได้เฮ็ดเป็นธุรกิจค้าขายนะครับผมเฮ็ดกินในครัวเรือน ซ้ำนี่ก็พอแล้วครับพี่น้องแนวอยู่แนวกินพริกแน่บักเขือแน่ครับผมนี่ปลูกไว้ในสวน หลังบ้านครับผม พริกแน่บักเขือแน่กะเพราโหระพาครับพี่น้องปลูกผสมผสานกันไว้ บักกูดบักนาว ของกินต่างๆครับพี่น้องผมปลูกไว้สวนหลังบ้านก็ถือว่าพอได้กินอยู่ อีกจักหน่อยกล้วยเพิ่นก็กำลังงามครับพี่น้องกล้วยก็จักสิเป็นจังไดดอกครับพี่น้องนี่มาปลูกใหม่นี่เพิ่นกำลัง ติดนะครับผมกำลังถอดยอดแตกใบ นี่ครับก็ยัง บ่หลายเลยครับพี่น้องเก็บของคุณต่อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้อง เสร็จจากเก็บพริกแล้วก็จะเข้าบ้านให้แม่บ้านเพิ่นจัดการบริหารหลังจากนั้นก็จะออกไปทำธุระข้างนอกครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องผมที่รับชมคลิปให้พอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้โชคดีสุขทุกคนครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ